เวทีประกวด Quick Zabb Idol Contest 2024 ให้โอกาสคนรุ่นใหม่ที่อายุระหว่าง 18-25 ปี ที่พกความมั่นใจและกล้าแสดงออก มาร่วมปลดปล่อยความสามารถแบบไม่มีขีดจำกัด เพื่อคว้ามงและแจ้งเกิด Quick Zabb Idol พร้อมรับเงินรางวัลใหญ่มูลค่ากว่า 500,000 บาท และมีโอกาสร่วมงานกับ Quick Zabb ทำกิจกรรมทางการตลาดต่างๆ และมีโอกาสต่อยอดก้าวเข้าสู่สายงานบันเทิงอย่างเต็มภาคภูมิ เปิดรับสมัครตั้งแต่วันที่ 8 ตุลาคม 2567 ถึง 6 พฤศจิกายน 2567 และในวันที่ 8 ถึง 13 พฤศจิกายน 2567 เป็นรอบสัมภาษณ์ทางออนไลน์กับทางผู้เข้าประกวด โดยจะมีการประกาศรายชื่อผู้ผ่านเข้ารอบ 30 คน และเปิดให้แฟนๆ โหวตสาว Quick Zabb ร่วมโหวตผู้เข้าประกวดในดวงใจ โดยจะเริ่มโหวตวันที่ 1-8 ธันวาคม 2567 ผู้ที่ได้รับคะแนนโหวตสูงสุดจะผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศ รอบ final ในวันที่ 9 ธันวาคม 2567 ณ CDC Ballroom Bangkok Thailand
ครับการแถลงข่าววันนี้นะฮะการแถลงข่าวโครงการ Quick Zabb Idol Contest ปี 2024 เป็นปีแรกของทาง Quickzabb นะครับที่จะหาบุคคลที่มีความสามารถเป็นเยาวชนรุ่นใหม่ เข้ามาสู่ในครอบครัวของ Quickzabb ในการทำกิจกรรมต่างๆ ร่วมกับ Quickzabb ใน ปีหน้าแล้วก็ปีถัดๆไปครับใช่ครับปีนี้อันเนี้ย
ใช่ ก็ครับใช่ใช่ก็คือเพิ่มเติมนิดนึงนะคะก็วันนี้เป็นการรอบออดิชั่นเราก่อนหน้านี้เรามีออดิชั่นนะครับผ่านออนไลน์มาแล้วนะครับก็คือตอนนี้เราได้น้องๆทั้งหมด30คนที่ผ่านเข้ารอบอะครับมาวันนี้คือจะเป็นเปิดตัวซีนเปิดตัวผู้เข้าประกวด30คนนะครับในส่วนของที่จะเข้ารอบแล้วแล้วก็มี Final Show วันที่9ธันวานะครับผม
กิจกรรมส่วนใหญ่นะคะ เราจะเป็นกิจกรรมออนไลน์นะคะ เพราะว่าเราต้องให้ความสำคัญนะคะว่าปัจจุบันนี้โลกออนไลน์ค่อนข้างที่จะก้าวไกลมากๆนะคะ
ครับ
แล้วก็จะมีคอนเทนต์ต่างๆนะคะ
ใช
ให้น้องๆทำกับ
่
Quickzabb นั่นเองค่ะ
เกณฑ์ง่ายๆเลยฮะของ การประกวดครั้งนี้ก็คือ2สอนะคะสอแรกก็คือแสบก็คือมีความแสบมีความมั่น่ใจความเปรี้ยวความเผ็ดอยู่ในตัวเองหลักๆก็คือความมั่นใจและอย่างที่2ก็คือมีความสามารถในการดึงความแสบนั้นออกมาโชว์ให้กับ
อ่า ใช ครับ
คนรอบข้างได้เห็นนะครับ
วิวิก็ได้ช่วยออดิชั่นน้องๆนะคะ จริงๆมีผู้สมัครเข้ามาเยอะมากๆนะคะแต่ที่เห็น
ใช่ครับ
30 ท่านนี้นี่คือแบบหัวกะทิแบบคัดมาแล้วว่าแสบจริงซ่าจริงนั่นเอง
คัดมาแล้ว ใช่ ใช่ครับแน่นอนเลยครับผู้ชนะก็จะร่วมเขาเรียกว่าเป็นพรีเซนเตอร์ของทาง Quick นะครับผมเซ็นสัญญาตรงนี้นะครับแล้วก็มีกิจกรรมของ Quick Roadshow ต่างๆนะครับไปตามบูธหรือว่ามีกิจกรรมเป็นพรีเซนเตอร์โปรโมทก็อันนี้ก็จะร่วมกับทาง Quick ได้เลยครับผม
ครับหลักๆก็คือถ้า Quickzabb มีกิจกรรมอะไรในปีหน้าฮะก็จะเชิญ น้องๆกลุ่มนี้รวมทั้งกลุ่มผู้ที่ชนะด้วยนะฮะเข้าไปร่วมกิจกรรมแล้วก็จะผลักดัน
ครับ ครับ
ความสามารถของน้องๆในแต่ละด้านที่ต่างกันเช่นบางคนอาจจะเก่งร้องเพลงเก่งเต้น
ใช่
ก็คือเราก็จะผลักดันไปในทางนั้นครับเพื่อเป็นการเปิดโอกาสให้กับน้องๆแล้วก็เยาวชนรุ่นใหม่ในการเข้ามาในโครงการนี้ในปีถัดไปครับก็อยากจะเป็นกำลังใจให้กับน้องๆที่เข้าประกวดทุกคนนะฮะว่าให้ทำให้เต็มที่มั่นใจแล้วก็ โชว์ศักยภาพออกมาให้เต็มที่ครับเชื่อว่าน้องๆทุกคนมีความแสบอยู่ในตัวครับโชว์กันออกมาให้กรรมการได้เห็นครับ
ค่ะยังไงก็ให้น้องๆนะคะเต็มที่สู้ๆแล้วก็ ไม่ต้องกลัวเลยแสดงความมั่นใจออกมานะคะเหมือนที่พี่คัดมาแล้ว30ท่านเนี่ยพี่คิดว่าทุกคนทำได้แน่นอนค่ะ
ก็ฝากถึงน้องๆผู้เข้าประกวดทุกท่านนะครับก็ทำให้เต็มที่นะครับแสดงตัวตนออกมาทำให้แซ่บ ให้สุดซวงไปเลยนะครับก็โชว์ performance ออกมาไม่ว่าจะเป็น skill เดินแบบ skill การเป็นไอดอลนะครับการเป็น content creator หรือว่าการขายของให้กับทางควิกนะครับอันนี้ฝากด้วยนะคะเป็นกำลังใจให้น้องทุกคนครับ
กิจกรรมของเรานะคะจะเป็นออนไลน์ค่ะสามารถติดตามนะคะข่าวสารคอนเทนต์ต่างๆนะคะของผู้เข้าประกวดได้ทางเพจของ Quickzabb นั่นเองค่ะ